My YouTube channel is not monetized and I am disabled. You can support me by scanning the QR code or transferring via the account number shown on the screen. Thank you very much.
ขอต้อนรับเข้าสู่ YY Story ช่องนี้มีแต่หยางหยางค่ะ สวัสดีค่ะ เรื่องราวที่ป้าจะนำมาบอกเล่าให้ทุกคนได้ทราบกันในวิดีโอนี้ คือการถ่ายแฟชั่นให้กับปกนิตยสาร ELLE ฉบับเดือนมิถุนายนของหยางหยางค่ะ ใน concept ภาพถ่ายแนวฮีลใจของหยางหยาง ฮีลใจในภาษาไทย แปลว่า เยียวยาจิตใจค่ะ บัญชีทางการของนิตยสาร ELLE อุ่นเครื่องเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2025 โดยการโพสต์ภาพหนึ่งภาพ แคปชั่นเขียนเอาไว้ว่า ขอเวลาจงหยุดนิ่ง ปล่อยวางเรื่องราวต่างๆ มีเพียงสิ่งที่สายตาจับต้องและค้นพบ แม้จะดูเป็นเรื่องธรรมดา แต่กลับกลายเป็นจดหมายแห่งฤดูร้อน อันแสนบริสุทธิ์ อบอุ่น สงบ และน่าจดจำ นิตยสาร ELLE ฉบับเดือนมิถุนายน ชวนคุณมาฟังช่วงเวลาแห่งการเยียวยาจิตใจของเขา ต่อมาในวันที่ 7 พฤษภาคม บัญชีทางการของนิตยสาร ELLE เผยแพร่ปกนิตยสาร ภาพถ่ายแฟชั่น และวิดีโอเบื้องหลังการถ่ายภาพค่ะ ทั้ง 3 โพสต์ เขียนแคปชั่นเกี่ยวกับหยางหยางไว้แบบนี้ค่ะ ผู้คนมักจะพูดถึงความหมายของการเดินทาง สำหรับหยางหยางที่ต้องทำงานภายใต้ความกดดันสูงเป็นเวลานาน การเดินทางช่วยให้เขาลืมเรื่องราวต่างๆไปได้ สิ่งที่ไม่จำเป็นต้องแก้ไขในทันที ดูเหมือนจะรอได้ ไม่เป็นไร ขอเพียงได้ดื่มด่ำกับช่วงเวลาเล็กๆ ที่เป็นของตัวเองเท่านั้น เขาชอบทะเล การดำน้ำเปิดโลกใหม่ให้เขา บางคนชอบภูเขา บางคนชอบทะเล สิ่งที่คนเลือกไม่ใช่ทิวทัศน์ แต่เป็นวิธีการพูดคุยกับโลก เมื่อเข้ากองถ่ายละครแล้ว หยางหยางมักจะมุ่งมั่นอย่างตั้งใจ และมีสมาธิจดจ่ออยู่กับงาน แต่ในชีวิตส่วนตัวเขาเป็นคนสบายๆ ชอบที่จะสำรวจเรื่องราวรอบๆตัว ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน เขาก็ไม่ลืมที่จะสัมผัสประเพณีท้องถิ่น แต่เขาแทบไม่เคยนำภาพที่บันทึกไว้ มาเผยแพร่บนแพลตฟอร์มสาธารณะ ถ้าหากเผยแพร่ออกมาแล้วมีคนเห็นจำนวนมาก เขาก็หวังว่ามันจะออกมามีคุณภาพ และได้มาตรฐานในระดับหนึ่ง ฟังดูแล้วยังคงหนีไม่พ้นความสมบูรณ์แบบในแบบฉบับของคนราศีกันย์ บางทีการดึงชีวิตส่วนตัวออกมาจากสายตาของสาธารณชน อาจจะเป็นหนทางที่นำไปสู่การเยียวยาที่แท้จริง ต้นฤดูร้อน เก้าอี้สองสามตัวนั่งอยู่บนระเบียง ทำให้บรรยากาศเหมือนเป็นการพูดคุยสบายๆ หยางหยางโน้มตัวเล็กน้อย มองจากระเบียงไปยังสวน โต๊ะอาหารกำลังถูกจัดเตรียม ผ้าปูโต๊ะสีขาว ช้อนส้อมสีเงิน มะนาวสีเหลืองถูกหั่นเป็นแว่นจัดวางบนจาน นอกจากนี้ยังมีมะเดื่อ องุ่น ขนมปัง ในภาชนะดินเผาหยาบๆ มีต้นไม้ที่กำลังโตอย่างแข็งแรง ด้วยแรงบันดาลใจจากฉากที่ค่อยๆถูกสร้างขึ้น เราจึงเริ่มต้นบทสนทนาจากเรื่องราวของการเดินทางโดยธรรมชาติ นึกถึงสิ่งที่ฟรานเซส เมย์เขียนไว้ในหนังสือ Under the Tuscan Sun จดบันทึกต้นไม้ใบหญ้าทุกต้นที่นี่ สิ่งที่ตัวเองค้นพบได้มา คือร่องรอยที่เท้าเหยียบไปถึง และเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวัน สำหรับฉันแล้ว นี่คือความสุขอย่างแท้จริง จบบทสนทนาและคำบรรยายค่ะ และในวันเดียวกัน หยางหยางสตูดิโอ เผยแพร่รูปถ่าย และวิดีโอเบื้องหลังการถ่ายแฟชั่นของนิตยสาร ELLE แคปชั่นของโพสต์ทั้งสองเขียนไว้แบบนี้ค่ะ เอนกายบนม้านั่งยาว ปีกหมวกกดลงต่ำ สื่อถึงความคลาสสิกด้วยความเรียบง่าย สัมผัสความงามดังบทกวีในชีวิตประจำวัน แสงแดดอุ่นๆส่องมาที่ปลายปากกา กระดาษจดหมายมีลายเส้นสีเขียวอ่อนๆ เหมือนเปลือกมะนาว ตอนนี้มันกำลังคลี่ออกสบายๆ ในสายลมเบาๆ จบแคปชั่นค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวการถ่ายแฟชั่นปกนิตยสาร ELLE ฉบับเดือนมิถุนายน 2025 ค่ะ แคปชั่นและข้อมูลต่างๆ ป้าทำการแปลโดยใช้ Gemini ค่ะ ถ้าการแปลเกิดข้อผิดพลาดอย่างไร ขออภัยด้วยนะคะ แล้วพบกันในวิดีโอถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ